สามพราน ตะลุยป่าภูทึม แสงแดดอุ่นๆของยามเช้าในฤดูหนาว สาดส่องผ่านลงมากระทบร่างของคนทั้งสาม นั่นก็คือ พลานสุข ลุงคำและทิดขัน ที่เดินลัดลิ่วไปตามแนวป่า มุ่งหน้าไปยังขุนเขาที่มองเห็นอยู่ไกลลิบๆพวกเขาเดินออกจากหมู่บ้านตั้งแต่ไก่ยังไม่โห่ จนตอนนี้เวลาก็ประมาณเก้าโมงเช้าเห็นจะได้ เหตุผลที่เดินทางในครั้งนี้มิใช่การเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์แต่อย่างใด แต่มีเหตุผลประการอื่นนั่นก็คือ ไอ้หมันกับไอ้เลิศสองพี่น้องหนุ่มในหมู่บ้าน ทั้งสองคนเข้าป่าไปล่าสัตว์ที่ป่าภูทึม ทางพ่อแม่ทั้งสองก็ห้ามไม่อยากให้ไป แต่พวกมันก็บอกว่าจะเข้าไปไม่ลึกหรอกล่าสัตว์แค่บริเวณรอบนอกของป่าภูทึมเท่านั้น แม้จะทัดทานเท่าไร พวกมันก็ไม่ฟังรั้นจะไปให้ได้ จึงมีความจำเป็นต้องปล่อยไป ซึ่งปกติแล้วไอ้หมานกับไอ้เลิศเข้าป่าครั้งหนึ่งก็ไม่เกินสองวันก็กลับแต่นี่ป่าเข้าไปวันที่สี่แล้ว ก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงา พ่อแม่ก็ร้อนใจด้วยความเป็นห่วงลูกจึงโร่ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ออกตามหา ผู้ใหญ่บ้านเองก็ไปปรึกษากับพรานสุขพรานใหญ่ประจำหมู่บ้าน ให้เกณฑ์ชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านออกตามหาคนหาย แต่พรานสุขแกเองก็บอกว่าไปหลายคนยิ่งหลายความแถมการเดินทางจะล่าช้า แกขอแค่คนสองคนที่จะไปด้วย โดยเลือกเอาลุงคำที่ถนัดในการแกะรอยคนและสัตว์และทิดขันที่ผ่านการบวชเรียนและมีฝีมือวิชาทางพรานโดดเด่นกว่าคนรุ่นราวคราวเดียวกัน และนี่คือเหตุผลในการเดินทางของคนทั้งสามในครั้งนี้พวกเขาเดินทางกันอย่างเร่งรีบแทบจะไม่ได้หยุดพักกันเลยเพื่อต้องการจะไปให้ถึงจุดหมายเร็วๆเพราะไม่รู้ว่าป่านนี้ไอ้เลิศกับไอ้หมานที่หายไปไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไงเพราะฉะนั้นจึงต้องเร่งฝีเท้าแข่งกับเวลา จนตอนนี้ เวลาประมาณบ่ายโมงเห็นจะได้ จึงได้พักและรีบกินข้าวกินน้ำกัน เหลืออีกไกลไม่ผ่านสุขกว่าจะถึงป่าภูทึมนะ ลุงคำถามขึ้นพลานสุขจึงตอบไปว่าถ้าพวกเราเร่งฝีเท้าเหมือนที่ผ่านมา ไม่เกินห้าโมงเย็นนี้ก็น่าจะถึงทนทนหน่อยแล้วกันนะแกพูดพร้อมกับล้วงเอายาเส้นที่อยู่ในห่อพลาสติกสีขาวขุ่นอันยับยู่ยี่ออกมามวนด้วยใบตองแห้งก่อนจะจุดสูบจนควันขโมงเป็นยังไงวะไอ้ขันเหนื่อยละสิเห็นนั่งเงียบเชียว พลานสุขถาม ทิดขันยิ้มแห้งๆก่อนจะพูดขึ้นฉันยังไหวลุงพลานปวดขาบ้างนิดหน่อยแต่ได้นั่งพักตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้ว หลังจากที่นั่งสนทนากันได้สักพักหนึ่งทั้งสามคนก็ออกเดินทางกันต่อลัดเลาะไปตามป่ายิ่งใกล้จะถึงป่าภูทึมเท่าไหร่สภาพของป่าก็ยิ่งรกมากต้นไม้ใบหนาสูงใหญ่เริ่มมีให้เห็นเยอะขึ้น พระอาทิตย์เคลื่อนคล้อยลอยต่ำอ่อนแสงลงทุกทีเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า เวลาแห่งรัตติกาลมืดค่ำกำลังจะมาถึงในไม่ช้า พลานสุขเดินนำหน้าลุงคำและทิดขันจนมาถึงบริเวณทางเข้าเขตป่าภูทึม ก็พบเข้ากับลำห้วยสายใหญ่ขวางกั้นอยู่ข้างหน้า ถ้าจะเข้าไปในอาณาเขตของป่าภูทึมจะต้องข้ามลำห้วยนี้ไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ หรือถ้าจะอ้อมก็ต้องใช้เวลาอีกเป็นวันๆกันเลยทีเดียว สงสัยจะต้องนอนพักกันที่ฝั่งนี้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยหาทางข้ามไป พลานสุขเอ่ยขึ้น พร้อมกับเดินหาทำเลที่พักค้างแรมแต่ป่าก็รกจนแทบหาที่โล่งไม่ได้ลุงคำแกเดินแยกไปอีกทางเพื่อช่วยหาที่พักค้างแรมสำหรับคืนนี้ ชั่วเวลาไม่นานก็ได้ยินเสียงของลุงคำแกร้องขึ้น พลานสุขไอ้ขันทางนี้แล้ว ทั้งสองคนที่ถูกเรียกชื่อก็วิ่งเข้าไปหาลุงคำในทันที พอไปถึงก็เห็นพื้นที่โล่งๆไม่กว้างมากนัก และในพื้นที่โล่งนั้นก็ปรากฏมีกองไฟเก่าๆที่มอดดับไว้ไม่ผิดแน่แล้ว ไอ้หมานกับไอ้เลิศต้องมาพักกันที่นี่อย่างแน่นอน กองไฟนี้น่าจะไม่เกินสองวันพลานสุขพูดขึ้นพร้อมกับเดินสำรวจก็เห็นรอยคนเดินไปทางลำห้วย สังเกตได้จากกิ่งไม้เล็กๆที่หักลู่เหมือนถูกเหยียบบางแห่งก็มีรอยใช้มีดเดินป่าตัดเพื่อเปิดทาง จึงทำให้แกแน่ใจว่าคนทั้งสองที่หายตัวไป จะต้องข้ามลำห้วยไปยังฝั่งของป่าภูทึมเป็นแน่แท้ พลานสุขจึงพาลุงคำและทิดขันกลับมายังพื้นที่โล่ง จัดการหาฟืนมาก่อไฟหุงหาอาหารที่เตรียมกันมาพวกเขาเลือกสถานที่นี้สำหรับพักแรมในค่ำคืนนี้และพลานสุขแกก็หยิบก้อนหินที่หาได้ในบริเวณนั้นมาสี่ก้อนกำไว้ในมือปากก็พร่ำบ่นบริกรรมคาถาก่อนจะโยนหินไปทั้งสี่ทิศเพื่อเป็นการป้องกันภูตผีปีศาจ และอาถรรพ์ป่าที่มองไม่เห็นไม่ให้เข้ามากล้ำกลายในบริเวณที่พักได้ หลังจากที่กินข้าวกันแล้วในตอนนี้ เวลาก็พลบค่ำพอดี สิ้นแสงของดวงตะวัน ความมืดก็เข้ามาปกคลุมแทนที่ คงมีแต่แสงจันทร์ครึ่งเสี้ยว กับแสงของกองไฟวอมแวมเท่านั้นที่ให้แสงสว่าง ลุงคำและทิดขันใช้ใบไม้วางบนพื้น และปูทับด้วยผ้าขาวม้าอีกทีเพื่อทำเป็นที่นอน เมื่อหลังสัมผัสกับพื้นได้ก็หลับไปในทันที คงมีแต่พลานสุขเท่านั้น ที่นั่งอยู่ข้างกองไฟ สายตาของแกเหม่อมอง ทอดยาวไปทางป่าภูทึมที่อยู่อีกฟากของลำห้วย ยิ่งเวลาดึกเท่าไรยิ่งหนาวเย็นมากขึ้นเท่านั้น จนแกต้องเพิ่มจำนวนไม้ฟืนเข้าไปในกองไฟ ในขณะที่แกนั่งอยู่ข้างกองไฟนั้น พลันสายตาของแกก็ไปพบเข้ากับเงาร่างของใครคนหนึ่ง ร่างนั้นสูงใหญ่ดำทะมึน ยืนอยู่ในป่าและมองมายังพลานสุข แกรู้ทันทีว่าร่างนั้นต้องไม่ใช่คนแน่ๆ แกหยิบปืนขึ้นมากระชับไว้ พร้อมกับพึมพำคาถา ก่อนจะเป่าพรวดลงไปบนปลายกระบอกปืน และเล็งไปยังเงาร่างสูงใหญ่นั้น ร่างนั้นค่อยๆเดินถอยหลัง พร้อมกับชี้มือมายังพลานสุข และแกก็ได้ยินเสียงแว่วมาตามลม กูมาเตือนพวกมึง อย่าเข้าไปในป่าภูทึม ไม่เช่นนั้น อย่าหวังว่าจะรอดไปได้แม้แต่คนเดียว <laughs> พอร่างนั้นลับตาไป แกค่อยๆลดปืนลงและวางไว้บนตัก สีหน้าของแกในตอนนี้มีแวววิตกอย่างเห็นได้ชัด หนทางที่จะไปข้างหน้า คงจะไม่ราบรื่นเป็นแน่แท้ แกคิด จนเวลาล่วงเลยผ่านมาถึงยามสอง อ้าวพานสุขยังไม่นอนอีกเหรอ ไปนอนเถอะ เดี๋ยวฉันจะอยู่ยามต่อให้เอง ลุงคำพูดขึ้น หลังจากที่พักผ่อนจนตอนนี้ ร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเป๋าแล้ว จากนั้นพลานสุขจึงเอนกายลงนอนจนในที่สุดก็ม้อยหลับไป รุ่งอรุณของวันใหม่มาถึง ไก่ป่าขันกันเจื้อยแจ้ว หมอกสีขาวปกคลุมไปทั่วผืนป่า ตามใบไม้ใบหญ้าต่างถูกน้ำค้างเกาะราวกับว่าฝนเพิ่งสาเม็ดไป อากาศในยามเช้า หนาวเย็นจนเสียดกระดูกแต่ก็สดชื่นอยู่ไม่น้อย พลานสุขและทิดขันตื่นขึ้นมา ก็เห็นลุงคำแกกำลังใช้หม้อเล็กๆใบเก่าๆหุงข้าวอยู่ จึงเดินเข้าไปนั่งข้างกองไฟ ใช้มืออังไฟเพื่อไล่ความเหน็บหนาว เกือบแปดโมงเช้า ม่านหมอกจึงได้จางลง ทำให้มองเห็นสิ่งรอบกายได้ชัดเจนขึ้น หลังจากกินข้าวที่หุงกันแล้วกับเนื้อเค็มที่ห่อกันมา ทั้งสามจึงเก็บสัมภาระและเดินไปที่ริมห้วย พลานสุขใช้ไม้อย่างดูความลึกของน้ำก็ปรากฏว่า น้ำในลำห้วยนั้นมีความลึกค่อนข้างมาก ต้องต่อแพกันแล้วละไม่งั้นหากว่ายน้ำข้ามไปปืนกับสัมภาระคงจะเปียกน้ำหมดพรานสุขพูดขึ้นพร้อมกับบอกให้ลุงคำและทิดขัน ช่วยกันหาไม้ที่แห้งสนิทที่สามารถลอยน้ำได้มาต่อเป็นแพ แล้วใช้เถาวัลย์มัดอย่างแน่นหนาใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงจึงแล้วเสร็จจากนั้นจึงพากันข้ามแพไปยังอีกฝั่ง โดยใช้เวลาไม่นานก็สามารถข้ามผ่านไปได้ พอทั้งสามลงจากแพขึ้นไปยังฝั่งของป่าภูทึมทุกคนรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกกว่าปกติผิดกับป่าฝั่งตรงข้ามที่พวกเขาเพิ่งผ่านมาอย่างลิบลับทั้งสีของต้นไม้ใบหญ้าก็แลดูเขียวเข้มจนเกือบดำ จึงทำให้ป่าทั้งป่าดูทึมๆมืดคลึ้มอย่างบอกไม่ถูก นี่กระมังที่เขาเรียกกันว่าป่าภูทึมยิ่งเวลาที่สายลมพัดผ่ามากระทบร่างก็อดที่จะห่อไหลไม่ได้เพราะความเหน็บหนาว และก่อนที่จะเข้าไปในป่านั้นพลานสุข แกก็ล้วงเอามีดหมอออกมาจากย่าม แล้วแกก็ใช้มีดหมอนั้น พลิกหน้าดินขึ้นมาจากนั้นจึงหยิบใบไม้สี่ห้าใบในบริเวณนั้นหงายขึ้นพร้อมกับจุดธูปปักลงไปในดินและบริกรรมคาถาเปิดป่า เพื่อเป็นการขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาในการเข้าป่าเพื่อหาคนหาย และขอสัตว์ป่าที่หมดอายุไขมาเป็นอาหารเพราะในตอนนี้ เสบียงที่เตรียมกันมาก็เริ่มร่อยหรอลงทุกทีแทบจะไม่เหลือแล้วทันใดนั้นอยู่ๆท้องฟ้าที่สว่างโร่กลับเกิดอาการมืดคลึ้มพร้อมกับลมที่พัดแรงราวกับจะเกิดพายุใหญ่ ธูปที่ปักไว้ก็ล้มลงใบไม้ที่หงายไว้ก็ปลิวว่อนไปตามสายลมที่พัดแรง ทั้งลุงคำและทิดขันถึงกับหน้าถอดสีเพราะทั้งสองคนต่างรู้ดีว่าเหตุการณ์อันวิปริตผิดอาเพศนี้น่าจะมาจากเจ้าป่าเจ้าเขา คงจะไม่เปิดทางให้เข้าไปในป่าแห่งนี้นั่นเอง ท่ามกลางเสียงอื้ออึงของลมที่พัดแรงและเสียงซ่าซ่าของยอดไม้ที่เอ็นไหวลู่กระทบกันอย่างน่ากลัวพลันก็ปรากฏเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นกลับไป เสียงนั้นดังก้องกังวานสะท้านไปทั่วผืนป่า มันช่างเป็นเสียงที่ทรงพลังและมีอำนาจอย่างมาก จนทำให้ลุงคำและทิดขันที่ตกใจกลัวในเหตุการณ์อยู่ก่อนแล้วตอนนี้แทบจะประคองปืนในมือไว้ไม่อยู่ เหมือนเรี่ยวแรงมันหายไปหมดสิ้น คงมีแต่พรานสุขเท่านั้นที่ยืนกัดฟันแน่นสงบนิ่งอยู่ และสิ่งที่ลุงคำกับทิดขันไม่คิดว่าพรานสุขจะทำก็ประจักษ์แก่สายตาของคนทั้งสองพรานสุขก้มหยิบธูปที่วางอยู่กับพื้นขึ้นมา พร้อมกับหักธูปนั้นและขว้างลงไปบนพื้นแกปลดปืนที่สะพายบนบ่าออกมาพร้อมกับพนมไว้ที่เหนืออก ร่ายบริกรรมคาถาสะกดป่าเสียงดังลั่นก่อนจะหันปลายกระบอกปืนขึ้นฟ้าแล้วเหนี่ยวไกลออกไปสามนัดทันที เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักพอสิ้นเสียงปืนของพรานสุขลมพายุที่โหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งตอนนี้ก็พลันสงบลงในทันที ท้องฟ้าที่มืดครึ้มเริ่มกลับมามีแสงสว่างดังเดิม ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำอย่างนี้ มันจะไม่เป็นการลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขาหรือพรานสุขลุงคำถามขึ้น นั่นน่ะสิลุงพลานมันจะไม่ผิดป่าหรือ ทิดขันเอ่ยสำทับอีกที พลานสุขมองหน้าคนทั้งสองพร้อมกับตอบว่าเฮ้ย พวกเราก็ทำตามธรรมเนียมป่าทุกอย่างขออนุญาตเข้าป่าหาลูกหลานที่หายตัวไป พ่อแม่ของมันก็ร้อนใจยังกับถูกไฟเผาเจ้าป่าเจ้าเขามิจฉาทิฏฐิไร้เมตตากรุณาถ้าหากว่าไอ้หมานกับไอ้เลิศมันตายไปแล้วก็สมควรที่จะให้พวกเราเข้าไปเอาศพของมันออกมาก็ยังดี แต่นี่กลับใช้อำนาจบาตรใหญ่ ขัดขวางต่างๆนานา แล้วอย่างนี้มันจะต่างจากผีป่าที่มีฤทธิ์มีเดชตรงไหนวะไปกันเถอะ อย่างมากก็แค่ตายไม่ต้องไปกลัว ทั้งลุงคำและทิดขันต่างอึ้งในคำพูดของแก พลานสุขนั้นแกเป็นคนที่มีน้ำใจนักเลงไม่กลัวเกรงอะไร ยิ่งตอนที่แกเป็นหนุ่มด้วยแล้วไม่ต้องพูดถึงแต่พลานสุขก็ถือว่าเป็นพลานที่มีวิชาอาคมแก่กล้า จัดได้ว่าเป็นครูพรานคนหนึ่งทีเดียวจากนั้นแกจึงเดินนำคนทั้งสองเข้าไปในป่าอันรกทึบที่อยู่เบื้องหน้าสายตาก็สังเกตดูร่องรอยของคนที่หายสาบสูญบรรยากาศภายในป่านั้นมืดคลึ้มและหนาวเย็นมากตามพื้นก็ชื้นแฉะเพราะแสงแดดแทบจะไม่สามารถส่องผ่านลงมาถึงพื้นเนื่องจากใบหนาทึบของต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมไว้อย่างมิดชิด กลิ่นของใบไม้เน่าที่มันทับถมกัน ก็ลอยมาปะทะจมูกเป็นระยะ สัตว์ดูดเลือดประเภททากก็มีกันอย่างชุกชุมจนต้องใช้ยาเส้นผสมน้ำทาไปตามแขนขาและลำคอ ซึ่งก็พอทำให้พวกมันไม่มาเกาะตามเนื้อตัวได้บ้าง ในขณะที่เดินกันมาไกลพอสมควร เสียงของลุงคำก็พูดขึ้น พรานสุขพรานสุข หยุดก่อนดูนั่นสิใช่รอยเท้าของคนไหมล่ะนั่น ลุงคำแกชี้ไปยังพื้นที่ชื้นแฉะ พอสังเกตดูดีๆมันก็คือรอยเท้าของคนจริงๆลุงพลาน ลุงคิดว่ามันจะใช่รอยเท้าของไอ้หมานกับไอ้เลิศไหม ทิดขันถามขึ้น ข้าว่ามันคงไม่ผิดหรอกมันต้องใช่รอยเท้าของไอ้สองคนนั่นเป็นแน่เพราะในป่าแห่งนี้ไม่มีใครเข้าอย่างกลายเข้ามาหรอก พลานสุขกล่าว ในขณะที่คนทั้งสามกำลังพิจารณารอยเท้าปริศนาอยู่นั้น พลันก็มีเสียงดังกรอบแกรบดังขึ้น เหมือนเสียงคนที่เหยียบใบไม้แห้งๆ สายตาทั้งสามคู่ก็หันไปมองโดยพร้อมเพรียงกัน ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าก็คือใครคนหนึ่งหันหลังให้กับกลุ่มของคนทั้งสามเดินดุ่มๆเข้าไปในป่าลึกเห็นแต่หลังไวๆ อ้าวนั่นมันไอ้เลิศนี่นะ ข้าจำได้ไม่ผิดแน่ตามเร็วลุงคำร้องขึ้น แล้วแกก็ออกวิ่งตามไปในทันที พลานสุขกับทิดขันจะห้ามก็ไม่ทันจึงต้องวิ่งตามกันไปทั้งหมดแต่มันก็แปลกตรงที่แม้ว่าคนทั้งสามจะวิ่งตามยังไงก็ไม่ทันชายที่คิดว่าเป็นไอ้เลิศนั้นเสียที จนทุกคนเริ่มที่จะเหนื่อยเพราะตอนนี้รู้สึกว่าหนทางที่วิ่งกันมานั้นมันเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆ ใช่แล้วพวกเขากำลังวิ่งขึ้นไปบนเขาโดยไม่รู้ตัวนั่นก็อาจเป็นเพราะว่าภูเขาที่อยู่ใจกลางของป่าภูทึมนั้นมีลักษณะเป็นเนินลาดสูงขึ้นไปเรื่อยๆวิ่งตามกันมาพักใหญ่จนมาถึงที่แห่งหนึ่งที่ต้นไม้ขึ้นห่างๆไม่หนาทึบเหมือนที่ผ่านมา พลันร่างของไอ้เลิศที่พวกเขาเห็นและวิ่งตามมันมาตลอดกลับหายไปจากจุดนั้นอย่างไร้ร่องรอยสร้างความงุนงงและสงสัยให้กับคนทั้งสามเป็นอย่างมาก จึงพากันเดินสำรวจก็มาพบเข้ากับปากถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งมีเถาวัลย์ปกคลุม ถ้ามองไม่ดีหรือไม่สังเกตก็จะคิดว่าเป็นเพียงเครือเถาวัลย์ที่รกเรื้อเท่านั้น และตรงปากถ้ำนั้น มีรอยแหวกเถาวัลย์เป็นช่องเข้าไป ลุงคำแกเดินเข้าไปใกล้ๆพร้อมกับพูดขึ้น พลานสุข ฉันคิดว่าไอ้เลิศมันคงจะเข้าไปในถ้ำนี้แหละเพราะเราเห็นมันเดินมา อยู่ๆมันก็หายไปจากตรงนี้เราจะเข้าไปตามมันดีไหม พลานสุขนิ่งอึ้งเหมือนกำลังชั่งใจอยู่เพราะในตอนนี้เวลาก็ประมาณสี่โมงเย็นกว่าๆเห็นจะได้อีกไม่นานก็คงจะมืดค่ำแต่ถ้ามัวแต่รีรอจนถึงพรุ่งนี้ค่อยเข้าไปก็คงจะไม่ทันการแกถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่งแล้วจึงพูดขึ้น เฮ้ยเอาเป็นไงเป็นกัน รีบเข้าไป แล้วก็ต้องรีบกลับออกมาก่อนจะมืดค่ำว่าแล้วแกจึงเดินนำหน้าแหวกเครือเถาวัลย์ออกและเดินเข้าไปในถ้ำตามหลังมาด้วยลุงคำและทิดขันที่ตอนนี้ทั้งสองคนล้วงเอาไฟฉายออกมาส่องไปมาเพราะในถ้ำนั้นมืดมากน่าแปลกเหลือเกินปากทางเข้าถ้ำไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนักแต่ภายในถ้ำกลับกว้างใหญ่และน่าจะยาวพอสมควรลักษณะของถ้ำนั้นลาดต่ำลงไปเรื่อยๆจนคนทั้งสามต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดิน พวกเขาเข้ามาลึกพอสมควร พลันแสงไฟฉายในมือของทิดขันก็ส่องไปกระทบเข้ากับอะไรบางอย่างที่พื้น มันคือเลือดสีดำกองใหญ่ที่กองอยู่กับพื้น และหยดเป็นทางยาวลึกเข้าไปในถ้ำ พลานสุขหยุดมองดูอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินตามรอยเลือดนั้นไป ตอนนี้ภายในถ้ำเริ่มมีกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนอะไรตายตลบอบอวนไปทั่วบริเวณ ยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไรกลิ่นนั้นยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนบางขณะต้องกลั้นหายใจไว้เพราะเหลือจะทน จนทั้งสามคน เดินมาถึงที่มุมถ้ำแห่งหนึ่งเมื่อแสงไฟฉายของลุงคำและทิดขันส่องไปที่มุมถ้ำนั้น ทุกคนก็ต้องตกใจและนิ่งอึ้งแทบจะทำอะไรไม่ถูก เพราะภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้ามันคือโครงกระดูกของคนสองคนกองรวมกันอยู่ที่มุมถ้ำ ที่รู้ว่าเป็นคนสองคน ก็เพราะสังเกตจากหัวกะโหลกที่มีอยู่ด้วยกันถึงสองหัว กระดูกบางชิ้นก็มีเนื้อเน่าๆติดอยู่ส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปทั่วเสื้อผ้าที่ถูกฉีกขาดกองอยู่ข้างๆโครงกระดูกนั้น ยิ่งทำให้คนทั้งสามแน่ใจว่า ต้องเป็นไอ้หมานกับไอ้เลิศอย่างแน่นอน และร่างที่พวกเขาวิ่งตามมาตั้งแต่ทีแรกมันคงจะเป็นวิญญาณของไอ้เลิศที่แสดงตัวตนออกมา นำพาคนทั้งสามให้เข้ามาในถ้ำแห่งนี้เพื่อให้มาพบเข้ากับเศษซากกายสังขารของตนลุงคำล้วงเอาผ้าใบกันฝนผืนใหญ่ที่พับเก็บไว้ในย่ามใบโตของแกออกมา จัดการปูกับพื้นถ้ำและเก็บกระดูกเหล่านั้นใส่ผ้าใบ จัดการห่ออย่างมิดชิดเพื่อกันกลิ่น ไปกันเถอะพวกเราต้องรีบออกจากที่นี่แล้ว พลานสุขพูดขึ้น พร้อมกับเดินย้อนกลับไปทางปากถ้ำ โดยมีลุงคำและทิดขัน ช่วยกันยกห่อโครงกระดูกตามมา คำนวณเวลาที่เข้าไปในถ้ำจนออกมาถึงปากถ้ำนั้นน่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงเห็นจะได้ ในตอนนี้ แสงสว่างก็เหลืออยู่เพียงรำไรเท่านั้น จึงช่วยกันหาฟืนมาก่อไฟกองใหญ่ ตรงหน้าปากถ้ำนั่นเอง แล้วจึงพากันล้างไม้ล้างมือหุงข้าวที่เหลือกันอยู่เพียงน้อยนิดในขณะที่กินข้าวกันอยู่นั้น พลานสุขก็พูดขึ้น คืนนี้พวกเรา เห็นทีจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแล้วข้าสังหรณ์ใจอย่างบอกไม่ถูกว่าจะต้องมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับพวกเราเป็นอย่างแน่นอน ทั้งลุงคำและทิดขันต่างพยักหน้ารับคำโดยไม่ถามอะไร คืนนี้พระจันทร์ครึ่งดวงลอยเด่นสาดแสงลงมายังที่พักกองไฟกองใหญ่ลุกโชนจนสว่างโร่ไปทั่วบริเวณทั้งสามคนนั่งอยู่ข้างกองไฟ และวางปืนไว้ข้างๆเพื่อเตรียมพร้อมรับกับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ความหวังเดียวของทุกคนในตอนนี้ คืออยากจะให้เช้าเร็วๆจะได้กลับออกไปจากป่าแห่งนี้เสียทีเวลาผ่านไปราวตีสองเห็นจะได้ ตอนนี้ทุกคนเริ่มอ้าปากหาวกันบ้างแล้ว เพราะเหน็ดเหนื่อยตากตำกันมาทั้งวัน แต่แล้วอยู่ๆเมฆดำก้อนหนึ่งก็เคลื่อนคล้อยมาบดบังพระจันทร์ไว้ทำให้ท้องฟ้าดูมืดตื้อไปหมดคงมีแต่แสงของกองไฟเท่านั้นที่ให้แสงสว่างในยามนี้ พลันก็มีเสียงดังตึกๆเหมือนเสียงของตัวอะไรสักอย่างที่มันกระโดดไปกระโดดมา เสียงนั้นดังมาจากแนวป่าข้างหน้าที่คนทั้งสามนั่งอยู่และรู้สึกว่าไอเสียงที่มันกระโดดไปมานั้นมันจะไม่ใช่แค่ตัวหรือสองตัว แต่มันดังไปทั่วทั้งแนวป่าพร้อมกับเสียงที่ดังแสกสากทุกคนหยิบปืนขึ้นมาถือไว้ในมือและวาดปลายกระบอกปืนไปยังต้นเสียงลุงคำและทิดขันสาดแสงของไฟฉายไปยังแนวป่าอันเป็นที่มาของเสียงประหลาดนั้น ก็ปรากฏมีดวงตาสีแดงนับสิบสิบคู่สะท้อนแสงไฟออกมาอย่างน่ากลัว และเผยให้เห็นร่างของมันที่คล้ายลิงตัวใหญ่ๆขนรุงรังสีดำปกคลุมทั่วร่างพวกมันแยกเขี้ยวเล็กๆที่เป็นซี่ๆอันแหลมคมอยู่เต็มปากส่งเสียงขู่ออกมาดังเซ็งแซ่แต่ที่ขนลุกไปกว่านั้นก็คือพวกมันทุกตัวล้วนมีขาข้างเดียวตายห่าแล้วผีกองกอยลุงคำร้องลั่นทั้งสามคนลุกขึ้นยืนพร้อมกับที่เหล่าผีกองกอยนับสิบกว่าตัวกระโดดโยงเหยงกลูกันเข้ามา ปืนทั้งสามกระบอกกระหน่ำยิงไปยังกลุ่มของผีร้าย แต่ถ้าว่าพวกมันแทบจะไม่เป็นอะไรเลยหนำซ้ำยังถาโถมเข้ามาอย่างบ้าคลั่งจนบรรจุกระสุนปืนไม่ทันใช้ไฟเร็ว พรานสุขร้องสั่งทุกคนทิ้งปืนลงพื้นแล้วหยิบดุ้นฟืนที่ติดไฟขึ้นมากวัดแกว่งไปมาเพื่อปัดป้องต่อสู้ได้ผล พวกมันกระโดดถอยหลังกลูดไม่กล้าเข้าหากลุ่มคนทั้งสาม ยื้อมันไว้ก่อน พรานสุขร้องสั่งอีกครั้งพร้อมกับควานมือเข้าไปในย่ามเพื่อหยิบของอะไรบางอย่างออกมาเมื่อได้แล้วแกก็กำไว้ในมือปากก็พร่ำบ่นบริกรรมคาถาอย่างเร็วพร้อมกับขว้างสิ่งนั้นออกไป ปรากฏเป็นร่างของเสือใหญ่ที่ตามเนื้อตามตัวของมันมีไฟลุกติดโชติช่วงพุ่งตัวเข้าห้ำหั่นฝูงผีกองกอยด้วยความว่องไวและปราดเปรียวมันคือสมิงไฟนั่นเองเป็นวิชาที่พรานสุขได้รับการปลูกถ่ายมาจากครูพรานของแก เหล่าผีร้ายกระโดดหนีกันจ้าละวันอย่างไม่เป็นท่า ยังไม่ทันที่ทั้งสามจะได้หายใจหายคอพลันในราวป่าข้างหน้าก็บังเกิดเสียงกิ่งของต้นไม้หักดังลั่นเปี้ยปลาพร้อมกับการปรากฏตัวของร่างใหญ่ดำทะมึนสูงเทียมยอดไม้ราวกับเปรตอสุรกายที่หลุดออกมาจากขุมนรกก็มิปานมันเดินแหวกป่าทึบออกมาและตรงรี่เข้าหาคนทั้งสามฉับพลันนั้นสมิงไฟอาคมก็กระโจนเข้ามาขวางหน้าของมันไว้ แต่มันกลับยกเท้าอันใหญ่โตกระทืบลงไปบนตัวของสัตว์อาคมจนร่างแตกสลายกลายเป็นโลหะธาตุดังเดิม พลานสุขเห็นอย่างนั้นแกก็ไม่รอช้าล้วงมือเข้าไปในย่ามอีกครั้ง หยิบกล่องไม้ขนาดเท่าสองฝ่ามือออกมาและเปิดฝากล่องออกในกล่องนั้นมีซากงูแห้งๆลักษณะเป็นวงกลม มันคือซากงูกินหางหรือที่เรียกกันว่าบ่วงนาคบาศที่มีอำนาจในการกำจัดอวิชชาฝ่ายต่ำและภูตผีนั่นเอง แกหยิบสิ่งนั้นขึ้นมายกขึ้นเหนือหัวพร้อมกับขว้างบ่วงนาคบาศนั้นเข้าใส่เจ้าผีร้ายทันทีที่สิ่งนั้นหลุดออกจากมือของพานสุขมันกลับขยายใหญ่ขึ้นกลายเป็นพญางูตัวใหญ่สีดำมะเมื่อมขนาดเท่าลำตาล แผ่พังพานอันกว้างใหญ่พุ่งเข้าใส่ร่างของผีร้ายที่ตัวสูงใหญ่ดำทะมึน มันผงะเดินถอยหลังเหมือนกำลังหวาดกลัวแต่พญางูก็ไม่ลดละพุ่งตัวเข้าฉกกัดและพันรัดร่างสูงใหญ่นั้นไว้จนไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ มันร้องคำรามขึ้นด้วยความโกรธ และพยายามดิ้นรนเพื่อให้หลุดจากบ่วงพันธนาการของงูยักษ์แต่มันก็ไม่สามารถทำได้ ลุงคำและทิดขันเห็นอย่างนั้นก็แทบเป็นลมล้มพับเพราะตกใจต่อภาพเหตุการณ์ที่อยู่เบื้องหน้า จนเกือบเวลารุ่งเช้าพลานสุขจึงร่ายคาถาคลายมนต์ออกร่างของพญางูค่อยๆหดเล็กลงกลายเป็นลำแสงสีทองสลับเขียวพุ่งเข้ามาในกล่องไม้ในมือของพลานสุขกลายเป็นซากงูแห้งๆดังเดิม ส่วนร่างอันใหญ่โตมโหฬารของผีร้าย ค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตา พอแสงสว่างทอประกายบนท้องฟ้าทั้งสามคนก็รีบนำโครงกระดูกของไอ้หมานและไอ้เลิศออกจากป่าภูทึมในทันที และนี่คือเรื่องราวทั้งหมด ขอให้ทุกท่านรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ